ที่ป่าสารวินนะครับเจ้าหน้าที่ยังคงเดินหน้าตรวจยึดไม้ของกลางที่นั่นนะครับที่ถูกลักลอบตัด ที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าสารวินที่อำเภอสบเมยแม่ฮ่องสอนและยังคงตรึงกำลังรักษาไม้ของกลางที่ยังคงมีอยู่ในพื้นที่ในขณะนี้นะครับนายบุญเกื้อคุณาธานกุลนายอำเภอสบเมยที่แม่ฮ่องสอนพร้อมเจ้าหน้าที่ส่วนป้องกันและปราบปรามสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่หนึ่งนำกำลังเข้ายึดไม้สักทองที่ลักลอบแปรรูปทางด้านทิศใต้ของบ้านแม่แคะตำบลแม่สามแลบเมื่อเช้านี้ ยึดไม้แปรรูปขนาดกว้าง สิบสอง นิ้วหนา หนึ่ง นิ้วยาว สอง เมตรทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ แผ่น โดยพบว่าซุกซ่อนอยู่ในป่าด้านทิศใต้ของหมู่บ้านครับ ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่นำกำลังเข้าไปตรวจสอบและพบไม้สักท่อนไม้แปรรูปและเลื่อยยนต์ที่ขบวนการตัดไม้ทิ้งไว้ระหว่างหลบหนีจึงเข้าไปตรวจยึดและขณะนี้ได้ตรึงกำลังเจ้าหน้าที่ไว้ส่วนหนึ่งเพื่อเฝ้ารักษาของกลางที่ยังไม่สามารถนำออกมาได้ทั้งหมดนะครับนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังอยู่ระหว่างขออนุมัติหมายค้นเพื่อตรวจค้นบ้านเป้าหมายที่นำไม้สักแปรรูปไปซุกซ่อนไว้ในพื้นที่เบื้องต้นพบว่าน่าจะมีมากกว่า สามถึงสี่ร้อย แผ่นครับ เราพักสักครู่กลับมาช่วงหน้ามาติดตามความคืบหน้า